สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของม็อบกปปสนั้น คงจะทราบกันดีว่าไฮไลท์ของการเคลื่อนขบวนจะอยู่ตรงที่นายสุเทพแกนนำคนสำคัญพักทานอาหารกลางวันกลางถนน จากการติดตามนะคะทำให้เราทราบว่าทุกครั้งที่มีการเคลื่อนขบวนนายสุเทพจะนิยมทานอยู่เมนูหนึ่ง ส่วนจะเป็นเมนูใดนั้น เดลินิวส์ออนไลน์มีรายงานค่ะ
ปกติแล้วคุณลุงทานอาหารกลางวันที่นี่ใช่ไหมคะ
คุณทักษิณไม่ต้องเป็นหลักการหรอกไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์หรอกหยุดทำชั่วตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารนี่
นั่นแหละคือการสะเดาะเคราะห์ให้ตัวคุณเอง
ทำกี่อย่างคะต่อมื้อ
ครับผม บาปกับบุญทั้งสองกองกองกองบาปนี่คืออยู่ข้างทักษิณกองบุญนี่คืออยู่ข้างพี่น้องประชาชนครับให้พี่น้องเลือกเอา
ทำมี มีคั่วกลิ้งมีผัดเผ็ดไก่ มีผัดผัก แล้วก็มีผัก
มันมีสองกองเอามาเบิ่งปัญหาของชาวนาในน้อยครับชาวนาก่อการร้ายเข้าร้องเรียนสภาทนายความ
เขาจะชอบกินแต่ของแห้งๆแล้วเป็นข้าวออกข้างนอก
ครับให้ซอยฟ้องรัฐบาลไม่จ่ายจำนำ
เราทำวันหนึ่งกี่มื้ออะคะ
อะไรคะ
ข้าวคือรัฐบาลขี้โกงครับ
วันหนึ่งทำกี่มื้อคะ
มื้อเดียวค่ะ
ถ้าเป็นอย่างที่มืออื่นคือคือ
เป็น
อาจารย์พออ่านไป
มื้อ
ครับ
เรื่อยๆผมก็จะโชว์ใบประทวน
มื้อเย็น
ครับเดี๋ยว
ถ้าออกข้างนอกมื้อเที่ยง
โชว์เจ้าใบประทวนอาจารย์พออ่านไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้แบบก่อนเปลี่ยนโลโก้
แล้วถ้าไม่ออก
นี่เรา
ก่อน
แล้วถ้าไม่ออกอะคะ
เราไม่ได้พูดเล่นนี่คือหลัก
ครับ
ไม่ออกก็บางทีเป็นมื้อเย็น
ฐานที่พี่น้องได้แต่ใบประทวนทักษิณอยู่ดูไบแต่พี่น้องอยู่เมืองไทยก็นอนดูไบเหมือนกันแต่นอนดูใบประทวนครับพี่น้องครับ
ครับผมนายเดชอุดมครับนายฤทธิ์
คั่วกลิ้ง เมนูที่นายสุเทพชื่นชอบ จัดเป็นเมนูอาหารใต้ ที่รสชาติจัดจ้านและหาทานได้ไม่ยากเลยค่ะ ภัคจิรา แก้ววรรณรัตน์ เดลินิวส์ออนไลน์ รายงาน